นี่ก็สิเป็นช่วงฤดูเก็บเกี่ยวเนาะเก็บเกี่ยวสาลีอหย่างหั้นนะ หลังจากเก็บเกี่ยวสาลีแล้วก็อ่าอีต้ออหย่างวะ จังหน่อยก็อีฮอดข้าวอีกแล้วเนาะ เดี๋ยวนี้เก็บเกี่ยวสาลีเป็นมักคาบ่อหย่างหั้นนะพี่น้องจักหน่อยก็ เก็บเกี่ยวอหย่างเก็บเกี่ยวข้าวแล้วก็ไอ้แม่นยามเอาดอกแคมเติมเนาะพี่น้องเนาะ อืมบ้านมันก็สิมิดๆแบบนี้แหละพี่น้อง อืม อีมื้อนี้น้องนางสิพาทุกคนไปขุดแมงจีนายเนาะ อ่าสิเป็นแบบใดพี่น้องเก็บรับชมกันเบิ่งเด้อว่าน้องนางขุดสิได้บ่นี่ขุดตามสวนตามไร่ตามนาเนาะพี่น้องเนาะ นี่น้องนางก็สิไปทางนั้นแหละ เห็นแล้วนี่มันจะเป็นไข่แบบนี้นะนี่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  นี่พี่น้องเห็นแล้วเห็นแล้ว ลองขุดเบิ่งว่าสิได้บ่ อ่า แต่คนไก่ โอ้ย นี่มันก็บ่ไก่พี่น้องนี่ได้แล้ว นี่มันเป็นตัวแบบนี้ นี่พี่น้อง โอ้ยเนาะตาม สวนเขาเนาะ มันสิมักอยู่วันแกงๆนิดนึงหั่นน่ะ เอ้ย น่าจะบ่มีแหละ นี่มีมีนะ นี่ เห็นแล้วพี่น้อง น้องนางขุดนี่มันออกมาแล้วพี่น้อง นี่นี่นี่โอ้ยมันเข้าไปเต็ม เย้ มันใส่ตีนมันเป็นอาวุธเนาะนี่ ได้แล้วพี่น้อง นี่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  อ้า ยา นี่ ได้แล้ว อ๋อกว่าสิได้ มันอยู่นี่บ่เนี่ย อ้าอยู่ตื้นๆเลย นี่ ได้แล้วเด้ เย้ๆนี่ อยู่ตื้นๆก็เป็นน้อยเดียวได้เลย แต่มันตัวน้อยเนาะ มันตัวใหญ่ นี่พี่น้องนะก็มานำเอ้ยของดาวเนาะ อ่าพูนคอยสอกไปตามคันนาเนาะ โอ้ยแต่มันงามเขา เขาขุดแบบนี้เลย
อ่ามีเคยฮู้ เคยฮู้แต่เจ้า นี่ได้เลย
เบิ่ง อ้าตัวนี้น้อยเนาะ
อืม
<laughs> น้องนางเลาะตั้งแต่อยู่พูนมาเนาะ เดี๋ยวนี้น้องนางก็จิเลาะไปทางเทิงนี่เติมพี่เนาะ ว่ามันสิมีบ่หรือบ่มีหั่นน่ะ น้องนางขุดอ่ะ ได้จีนายจากตัวน้องนางขุดจากขุมนี่แหละ ขุมได้ก็ ประมาณเมตรหนึ่งเมตรปลายเนาะพี่น้องเนาะ เฮ้ย หากินแบบ ธรรมศาสตร์เนาะพี่น้องเนาะบ่มีเงินมีคำนะ บ่มีเงินมีคำไปซื้อ อืม นี่แถวนี้สิเป็นบอนเก็บไข่นี่ไข่ก็ออกแล้ว แต่ว่าน้องนางจีเอาจีนายก่อนมื้อหน้ายังจะมาเก็บไข่เนาะ อ่ามื้อนี้เราก็สอกจีนายไปก่อนมื้อนี้มีคนเก็บแล้วเก็บไข่ พี่น้องน้องนางขุดตั้งแต่อยู่วันนี้เนาะ นี่ พุ่น นี่พี่น้อง โอ้มีสองตัวพี่น้องนี่นี่ตัวหนึ่ง แล้วก็ มีอีกเนาะ นี่ มีแต่สองตัวที่บ่นี่ น้องนางได้สองตัวเนาะอันนี้ เขาก็ขุดลึกพอสมควรเนาะพอสิได้เนาะ นี่ เห็นอยู่นี่เติมเลย นี่ เป็นอันนี้ นี่วันนั้นวันนางนางได้สองตัวเนาะ แล้วก็มานี่อีกนี่ นางจิขุดเติมเนาะ หืม มีแก้ว อยู่ ได้บ่ โอ้ เข้าไปซื้อ มันก็แตก ออกไปสอดทั้งพุ่นตี้
บนมันมีมักหินจะนั่นคือ ตื่นแต่หน่อยมันจะแค่อะไร
โอ้ โอ้ นี่ให้เงินให้คำเด้ โอ้
น่าสิบ่ได้แล้ว
สวยๆเดี๋ยวเดี๋ยว อืม คุณทั้งทงจุ่มนะ แต่มันต้องมี เนอะ นี่ ได้เหรอ โอ้ เบิ่ง หู พี่พี่ เข้าไปพูน ได้มาตัวซ้ำนี่ โอ้ นี่มันเก็บไข่ฮะ อืม ได้เนาะ อ๋อเต็มถุง เบิ่งแด้ มันเป็นใจยังอ่อนๆเนาะ อ้าว ความหลาย
ว่าช่วงนั้นมัน
อืม ก็ตามนี้เนาะ นี่จะเป็นไข่ละล่าเนาะเนาะ นี่ อ่อนนี้แล้ว จากปัจจีนายอ่ะเนาะ หมูนายังจีพาทุกคนไปอ่ะ เก็บไข่ วันนี้พาทุกคนไป ปุจจีนายก่อนเอ้าอันภาษาไทยเขาเอิ้นจะไดวะ จีนายนี่ ภาษาไทยดำเขาเอิ้นอันอันนั้นก่อนจุงกุ้งแกนี่
จริง
เออภาษากะมุดู
หยาม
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 มันหยาม
เออ
อันนี้
พี่น้อง จะเก็บทั้งผักเนาะ เก็บทั้งผัก ผักทั้งนอนอย่างนั้นแหละพี่น้อง เออ ผักก็บ่ค่อยงามนะ เก็บผักกูดพี่น้อง นี่ เก็บเอาเนาะ เพราะมันบ่มีพี่น้อง นี่ แล้วพี่น้อง อืมมีหลายพี่น้อง อืมนี่นี่นี่ เฮ้ย มีมีพี่น้อง เฮ้ย เนี่ย มีหลายอยู่ อืม เก็บตามป่าตามดงเนาะ โอ้ย มีหนามด้วย เฮ้ย เอาสิพอกินอยู่เนาะ ทั้งผักทั้งแมงอย่างนั้นนะ ยังมีเอาไปหมดทั้งแหละว่าให้อยู่ ขวางหน้าสิซะ ทุกอย่างที่เป็นกินน้องนางเอาหมด จะมีที่กินไหน มันมาขุดหมดแล้วบ่ มันมาขุดหมดแล้วพี่น้อง เบิ่ง ให้เพิ่นขุดหมดแล้ว มันสิบ่มีหยังเลยพี่น้อง โอ้ หมดแท้ๆหมดแท้ๆ เก็บมาแข้งเด้ อ้าวยังอ่อนๆเป็นกินขึ้น
จะอ่อนหักแซ่บ
งาม งามพี่น้อง นี่ยังเอาไปหมด เอาได้มาแล้วเนาะ แม่แยกมีหนาม แม่พี่น้องหน้าตาเป็นแบบนี้ เคยกินบ่ งามงาม เงินอ่อนไปเอาไปเก็บต้นน้ำเติม นี่ เฮ้ย โอ้ยเฮ็ดจังไดเอา นี่พวกเรา โอ้มีแต่สำเนียงดิ ไอ้เหี้ย มีหนามเลย โอ้ย สูงกาย อันเราหนมมันบ่มีมันมีพอละ เอากับแจวเนาะ โอ้มีหมดแต่นี่ โอ้เบิ่งทุกคนความน่าฮักคุณแย่หัวออกมาอ้าตัวข้างใหญ่เนาะ นี่ เป็นผักเนาะผักกูดแล้วก็ หมากแข้ง โอ้ ลักๆเลยอันน้องนางมาสองมื้อนี้นี่พี่น้อง กินนาย นี่ ก็หักได้หลายอยู่ นี่หลานสาวก็ได้เด้ นี่ โอ้ยจะได้มันตกลงเตะ นี่ นี่พี่น้อง เอ้ย โอ้ยมันบ่เห็น โอ้โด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  นี่พี่น้อง เต็มคลองน้อยเนาะ นี่เป็นคลองนะฮักนะฮักนี่อันนี้เป็นหลานสาว เพิ่นถือผ้าแด บ่มาสอกก็บ่ได้กินเนาะพี่น้องเนาะ อ่านี่หลานสาวเพิ่นก็ได้หลายเด้นี่ไผก็เอามาแข้งเอาผักกูดเนาะ ขอน้องนางขอขอบใจ เอฟ ซี ทุกคนเนาะที่ติดตามน้องนางขอให้ร่ำให้รวยขอให้อ่าสุขภาพแข็งแรงเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้น้องนางเด้อขอบใจ